หรือว่าจะเรียกหรือว่าจะเรียกสั้นๆนะครับพิพิธภัณฑ์อาวุธเขาค้อนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาตรงนี้แล้วไม่มาจุดตรงนี้ก็ไม่ได้เนาะ ไม่งั้นมันก็ค้างคาใจโอ้ยนั่นวิวตรงนั้นสวยมากเลยอ่ะ ชอบมากเลยนะครับอ่าทิวเขา ธรรมชาติธรรมชาติอ่ะ ถนนตรงนี้คือเป็นวันเวนะครับท่านผู้ชมทางขึ้นอีกทางหนึ่งแล้วก็ทางลงไปทางนู้นนะครับวันเว นี่ โอ้โห สวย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 มากๆสวยมากๆ เหมาะขนาดเลยอ่ะ โห สวย อยากจะนั่งชิงช้า แต่แดดมันฮ้อน เดี๋ยวผิวเสียหมด <laughs> โอ้โหตรงนี้โคตรเย็นเลยอ่ะ เออตรงนี้เย็นมาก เนี่ยสวยอ่ะ มากับกิ๊กมากับกิ๊ก นี่ ตรงนี้อีกมุมหนึ่งนะครับ จุดชมวิว ทะเลหมอกนะครับตรงนี้จุดชมวิวทะเลหมอกอู้ พอพูดถึงว่าทะเลหมอกนี้แสดงว่าตอนเช้านี้สงสัยคงจะทะเลหมอกสวยน่าดูเลยเนาะ ความสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมตรนะครับ โห เหมาะ ฐานยิงสนับสนุน อิทธิใช่ไหม เข้ามาละอ่านถูกอ่านผิดก็ไม่รู้อันนี้คือคืออนุสรณ์นะครับ มาอนุสรณ์ อนุสรณ์อะไรว่าเมื่อตะกี้ก็อ่านแล้วลืมอีกแล้วอ่ะ <laughs> และยิ่งขี้หลงขี้ลืมด้วย
ยังเดี๋ยวคอแห้ง
ครับตอนนี้เบาแจ็คก็พาท่านผู้ชมมาที่พิพิธภัณฑ์อาวุธและการสู้รบนะครับฐานยิงสนับสนุน อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะพระแพง นะพระแพงนี่เขาอ่านว่าอะไรเนี่ย
อะไรนะ
สิทธิ อิ
อิทธิ
อิทธิเหรอ
สนับสนุนอ่ะ
นึกว่าอ่านว่าอิด นี่เอาใหม่อ่านใหม่มันนะพิพิธภัณฑ์อาวุธและการสู้รบนะครับฐานยิงสนับสนุนอิทธินะครับ นี่ตรงนี้เราก็มาดู อันนี้ก็ของอันเก่าเนาะเป็น นั่นแหละเครื่องบินนั่นแหละเอออันนี้ก็มาดูจุดชมวิวตรงนี้ก่อนเนาะ เพราะมันมีให้เราดูวิวรอบด้านเลยนะครับ มีฝั่งเหนือฝั่งออกฝั่งตกฝั่งใต้อะไรนะครับ อันนี้ความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมตรนะครับ โอ้โหตรงนี้ก็สวย โอ้โหสวยมากๆเลย สวยอ่ะ คือเห็นเขาตรงนี้หนึ่งชั้นและเห็นเขาข้างในนู้นอีกหนึ่งชั้นนะมันแลดูเป็นแบบภาพมิติอ่ะครับท่านผู้ชม เหมาะแต่แต่
พิพิธภัณฑ์อาวุธฐานอิฐ ตั้งชื่อตามพันเอก อิทธิ สิมารักษ์ ผู้มีบทบาทสำคัญในการต่อสู้ยึดพื้นที่เขาค้อคืนจาก ผกค ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ บริเวณนี้เคยเป็นฐานปืนใหญ่ยิงสนับสนุนการสู้รบ ปัจจุบันจัดให้เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง
ก็ พ่อแพงอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะลืมแล้วเนี่ย เขาว่าไอ้ที่ว่าไอ้บังเกอร์ บังเกอร์ เข้าตรงนี้ก่อน วันนี้คลิปนี้บ่าวแจ็คเธอเดินสปะสเปียด อ๋ออันนี้บังเกอร์อันนี้ก็ปืน ปืนใหญ่ นี่ ปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้งเก้าสิบสี่ขนาดเจ็ดสิบห้า นี่ บังเกอร์บังเกอร์ อันนี้มันคืออะไรเขาทำอะไรอ่ะ อ๋อกลายเป็นปูนแล้วใช่ไหมเนี่ย คือคือเขาจำลองหรือว่า เคยมีที่นี่มาก่อนเนาะสมัยนู้นอาจจะมีการสู้รบกันก็ได้ เออ เดินดูไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ทางขึ้นมันก็โอเคนะครับได้บรรยากาศดีนะครับทางขึ้นมาถึงจุดที่นี่ครับ อันนี้ก็ นี่ เสียงเขาวีดอะไรกันนะ อันนี้ก็ขึ้นมา เออ ภาษา ภาษาทหารเบาแจ็คก็ลืมไปแล้วว่าเขาพูดอะไรบ้าง อันนี้ก็วิวด้านบน นี่ ป้อมปราการ ใช่ไหม เนี่ยครับ อ๋อ นึกว่าเขาเสียงวีดอะไร เขาเล่นชิงช้าตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเครื่องบินสมัยก่อนเนาะ ข้างในเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ หน้าเปิงหน้าปัดเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยอะ อันนี้เขาก็เอาเงิน มาให้ เขาใช้ นั่นแหละ
ยิ้มด้วยยิ้มหวานด้วย ให้นะจี โอ้ยแมลงเต็มเลยนี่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  ผีเสื้อนี่เห็นไหมเห็นผีเสื้อไหม ไม่กลัวค่ะผีเสื้อไม่กัด
มุมตรงนี้ก็สวย นะ ตรงนั้นเดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงนู้น ป่ะ
ที่ว่าเขาเสียชีวิต
นี่ เราตายเพื่อชาตินี่อันนี้ ไปสู่ฟากฟ้า
ถ้ามีโซ่ห้ามเข้าอ่ะอันนี้มันเศษอะไรเนี่ยเศษเครื่องบินตกเนี่ยรู้จัก
เครื่องบินไล่ล่าแบบที่แปด เอฟ ห้า
เครื่องบินระเบิดเนี่ยไม่เอา
นาวาอากาศตรี ได้นำเครื่องบินขับไล่ ออกโจมตีทางอากาศ ในการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ บริเวณเขาปูพิกัด จังหวัดเพชรบูรณ์
ตกเลยเนี่ย นี่ใครเนี่ย
อืม
นาวาอากาศตรี
เขาเรียกว่าอ่าอาวุธโทปกรณ์ สมัยอดีตใช่ป่ะ
ไม่เคยได้ยินเขาว่า
ไม่คืออะไรปู่จะได้พูดให้ทางนี้เขารู้ไง
ว่าไม่มันก็เรียกว่า ไอ้นี่ไง
อันนี้ อันนี้ก็คืออะไรเฮลิคอปเตอร์เหรอ
เออ นี่ไง
ส่วนส่วนเฮลิคอปเตอร์ ใช้งาน กองทัพได้ปราบปรามผู้ก่อการร้ายก็พวกไอ้ พวกเนี้ยคือใช้ไอ้สู้รบกับพวกคอมมิวนิสต์อ่ะ
มันก็เป็นฐานยิงทั้งหมดเลย เดี๋ยวยายทำบุญตรงนี้เหรอ
เออ